ข่าวมิดไนท์เที่ยงคืนฟุตบอลไทย by National Style ประจำวันที่ สิบเอ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โดยชาวบ้าครั่งฟุตบอลไทยครับ เรามาดูข่าวฟุตบอลไทยในช่วงของเที่ยงคืนวันนี้กันดีก่อนครับว่าจะมีข่าวอะไรน่าสนใจกันบ้างฟุตบอลไทยเที่ยงคืนวันนี้ สุดยอดคอนเนคชั่นมาดามแป้งต่อสายตรงขอสองแข้งยุโรปลุยศึก ยู ยี่สิบสาม ปีเอเชียได้ไหม หลังจากที่ทางมาดามแป้งนวลพรรณล่ำซำได้รับการแต่งตั้งให้เป็นผู้จัดการทีมชาติไทยคนใหม่ล่าสุดมาดามแป้งเตรียมต่อสายตรงถึงบิ๊กท็อปอัยวัฒน์ศรีวัฒนประภาประธานสโมสรเลสเตอร์ซิตี้และก็บิ๊กเสือสำลิดธนการชนะสุดประธานสโมสรออกฟอร์ดยูไนเต็ดเพื่อจะขอตัวน้องกันธนวัฒน์ซึ้งจิตถาวรและก็เบนจามินเจมส์เดวิสสองแข้งกองกลางเพื่อจะเข้ามาเสริมแกร่งทีมชาติไทยชุดลุยศึก ยู ยี่สิบสาม ปีชิงแชมป์เอเชียในครั้งนี้ ซึ่งรอบคัดเลือกจะมีการแข่งขันที่ประเทศมองโกเลียในช่วงเดือนตุลาคมที่จะถึงนี้ ซึ่งมาดามแป้งหวังว่าสองท่านประธานใหญ่ของทีมดังในลีกอังกฤษจะส่งสองผู้เล่นดาวรุ่งมาช่วยทีมชาติไทยถึงแม้จะไม่ได้อยู่ในช่วงฟีฟ่าเดย์ก็ตามทีโดยในรายของเบนเดวิสทางด้านบิ๊กเสือประธานออกฟอร์ดนั้นได้ตอบตกลงไปที่เรียบร้อยแล้วเหลือแต่ทางธนวัฒน์สุจิตถาวรสุดท้ายจะบินสู่แคมป์ทีมชาติไทยได้หรือไม่งานนี้ต้องไปรอลุ้นกันต่อไปครับโอ้โหเป็นว่างานนี้ connection ของทางมาดามแป้งนะฮะกริ้งเดียวรู้เรื่องเลย ก็ฝากติดแฮชแท็กเชียร์ไทยเชียร์ไม่เลิกเชียร์ทีมชาติไทยชุด ยู ยี่สิบสาม ปีกันด้วยครับ เรามาดูข่าวต่อมากันดีกว่าครับ โยโกฮาม่าเอฟมารินอสแกร่งบุกทุบซานเฟรเช่ฮิโรชิมาไป สามต่อหนึ่งธีราทรลงตัวจริงครบ เก้าสิบ นาที โดยในนี้โยโกฮาม่าเอฟมารินอสบุกอัดซานเฟรเช่ฮิโรชิมาไป สามต่อหนึ่ง นะฮะเก็บ สาม คะแนนอันล้ำค่าไล่จี้หลังคาวาซากิฟรอนตาเล่ไป หนึ่ง คะแนนและยังลุ้นแชมป์กันอย่างมันเลยในช่วงโค้งสุดท้ายของซีซั่นนี้โดยอุ้มธีราทรนั้นออกสตาร์ทเป็นตัวจริงก่อนจะลงเล่นครบ เก้าสิบ นาที โดยงานที่เจ้าถิ่นซานเฟรเช่ฮิโรชิมาของกุนซือฮิโรชิโจฟุกุจะไม่มีเรเนอร์กองกลางชาวบราซิล วัย สามสิบเอ็ด ปีที่ติดโทษแบนนอกนั้นแกนหลักรายอื่นไม่มีปัญหานำทัพมาโดยกัปตันทีมโยชิฟุมิคาชิวะฮายาโตะอารากิยูยะอาซาโนะโดยมีแนวรุกอย่างทางเอเซเกลรวมถึงหน้าเป้าอย่างดักลาสวิเอราสองนักเตะบราซิเลียนลงสนามเช่นเดิม ส่วนทีมเยือนโยโกฮาม่าเอฟมารินอสของเควินมัสแคตนะฮะที่เพิ่งจะหยุดสถิติไร้พ่ายไว้ที่ สิบสาม เกมติดต่อกันเท่านั้นหลังจากเกมล่าสุดเปิดบ้านพ่ายคาชิมะแอตเลอร์ไป ศูนย์ต่อสอง แต่เกมนี้ได้โกอุ้มธีราทรบุญมาทันกลับมาประจำการตำแหน่งแบ็กซ้ายอีกครั้งควบคู่กับกำลังหลักครบครัน โดยกันนี้เริ่มเกมมาเพียงแค่ แปด นาทีนะฮะ แม้จะเป็นทีมเยือนครองบอลบุกได้มากกว่า แต่กลับกลายเป็นเจ้าบ้านได้เฮก่อน เมื่อทางโคดาอิโดฮิเปิดบอลจากริมเส้นฝั่งซ้ายกับทางชุนกิฮิงาชิวิ่งมาตวัดตามน้ำด้วยเท้าซ้ายบอลพุ่งชนเสาก่อนจะกระเด้งมาทางปืนของดักลาสวิเอราแปซ้ำจอไม่เหลือเบิกสกอร์แรกกับทางซานเฟรซเช่ฮิโรชิมาขึ้นนำไปก่อนหนึ่งต่อศูนย์ ต่อมาที่สามสิบหกนะครับผมทีมเยือนมาได้ประตูคืนได้สำเร็จจากทางมาโกสจูเนียร์พาบอลเลี้ยงจี้เข้ากรอบเขตโทษก่อนตัดสินใจยิงยัดและก็เหมือนมีโชคช่วยเมื่อบอลไปสลับขาไดเซนไมดะก็จะเปลี่ยนทางเข้าประตูไปทำให้ทางโยโกฮาม่าเอฟมารินอสไล่ตามตีเสมอเป็นหนึ่งต่อหนึ่ง และก่อนจะหมดครึ่งแรกนะผมทางมารินอสก็ได้ลูกแซงขึ้นนำจนได้นะฮะเมื่อได้ลูกเตะมุมจากมาโกสจูเนียร์เปิดบอลเข้าไปที่หน้าปากประตูและก็เป็นยูกิซาเนโตะแม้จะโดนประกบแน่นอยู่แต่ก็สามารถเอี้ยวตัวตวัดยิงได้อย่างสุดยอดส่งบอลตรงตาข่ายพร้อมทำให้โยโกฮาม่าเอฟมารินอสแซงขึ้นนำไปสองต่อหนึ่งก่อนจบครึ่งแรกด้วยสกอร์นี้ มาต่อกันที่ครึ่งหลังนะผมงานนี้นะฮะโยโกฮาม่าเอฟมารินอสก็ลุ้นอีกครั้ง ได้ฟรีคิกกลางประตูระยะ ยี่สิบห้า หลาและเป็นเลโอเซียรารับหน้าที่กดไปยิงก่อนจะเข้าสู่ลูกไฟพุ่งเสียดตาข่ายไปอย่างสวยงามหยดย้อยทำประตูที่เก้าให้ตนเองในสั้นนี้พร้อมขยับสกอร์ให้ทีมเยือนนำห่างไปเป็นสามต่อหนึ่ง ช่วงเวลาที่เหลือสองทีมทำอะไรกันไม่ได้เพิ่มเติมหมดเวลาการแข่งขันจึงเป็นทางโยโกฮาม่าเอฟมารินอสบุกเอาชนะซานเฟรซเช่ฮิโรชิมาได้ถึงถิ่นไปสามต่อหนึ่งเก็บสามคะแนนล้ำค่าไล่จี้หลังคาวาซากิฟรอนตาเล่เหลือเพียงแค่หนึ่งแต้มเท่านั้นแต่แข่งมากกว่าหนึ่งนัดยังลุ้นแชมป์กันมันในช่วงโค้งสุดท้ายของซีซั่นกันต่อไป เรามาดูข่าวต่อมากันดีกว่าครับ แข่งไทยลีกแก่สุดอ่อนสุดห่างกันมากถึง ยี่สิบห้า ปี โดยศึกฟุตบอลไทยลีกหนึ่งในรายการ สองพันยี่สิบเอ็ด เปิดฉากฟาดแข่งกันไปแล้วเมื่อวันที่สามกันยายนที่ผ่านมาปีนี้เป็นการแข่งขันครั้งที่ ยี่สิบห้า ของลีกสูงสุดของประเทศไทยมีทั้งหมด สิบหก ทีมลงทำการแข่งขัน สิบหก ทีมขึ้นทะเบียนนักเตะลงฟาดแข่งกันในเลกแรกรวมแล้ว สี่ร้อยเจ็ดสิบสาม รายค่าเฉลี่ยอายุผู้เล่นอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบเจ็ดจุดสอง ปีสำหรับการต่อสู้ในปีนี้ถือว่าเป็นค่าเฉลี่ยอายุที่น่าสนใจในเรื่องของช่วงเวลาผ่องถ่ายสายเลือดใหม่นักฟุตบอลเพื่อจะขยับมาให้ทันในอนาคตอันใกล้นี้ สำหรับในฤดูกาลใหม่นี้ผู้เล่นที่มีอายุมากที่สุดก็คืออดุลหมื่นสมานยอดกัปตันทีมของประจวบ เอฟ ซี ที่ปีนี้มีวินัยสูงสุดของลีกอยู่ที่ สี่สิบ ปีกับอีก สี่ เดือนแม้ว่านะฮะอายุจะปาเข้าสู่เลข สี่ แต่ด้วยความฟิตของพี่แกวินัยความรับผิดชอบยังคงได้รับความไว้วางใจให้เป็นแกนหลักของทีมอยู่ตลอดตั้งแต่ในฤดูกาลที่แล้วซึ่งปีนี้คือเส้นทางการต่อสู้ที่ยิ่งใหญ่ของแข้งจากแดนสตอจังหวัดสตูลที่มีโอกาสทำลายสถิติของตนเองในการลงสนามบนลีกสูงสุดกันต่อไป โดยเส้นทางฟุตบอลของอดุลถือว่าเติบโตเดินทางมาอย่างยาวนานบนเส้นทางลูกหนังลงเล่นให้กับหลายทีมทั้งองค์กรโทรศัพท์จุฬาสินธนาจามจุรี บี บี ซี ยู เพื่อนตำรวจและก็ประจวบ เอฟ ซี ในส่วนของผู้เล่นที่อายุน้อยที่สุดในลีกในรายการนี้มีอายุห่างจากทางอดุลหมื่นสมานผู้เล่นที่อายุมากที่สุดในรายการนี้ถึง ยี่สิบห้า ปีโดยรายชื่ออายุน้อยที่สุดคือรายของธนกิจอุนทรักษ์ สิบห้า ปีกับอีก ห้า เดือนผู้รักษาประตูของหนองบัวพิช เอฟ ซี แม้ว่าโอกาสในการลงสนามอาจจะเป็นเรื่องที่ยากนะแต่ฝีมือที่มีติดตัวมาส่วนหนึ่งน่าจะทำให้จอมหนึบอายุน้อยปรายนี้ เดินไปถึงเส้นทางปลายฝันของเขาสำหรับนักเตะอายุน้อยที่สุดที่ลงสนามในศึกไทยลีกก็คือสุมนัสเหมือนตาอายุ สิบห้า ปีกับอีก แปด เดือนและก็อีก ยี่สิบสอง วันลงเล่นให้กับทางบุรีรัมย์ตอนปี สองพันสิบแปด นั่นเองครับโอ้โหเป็นแต่ว่างานนี้นะฮะถือว่าไทยลีกช่วงเฉลี่ยของอายุนั้นจะอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบเจ็ดจุดสอง ปีนะครับก็ต้องรอดูกันต่อไปก็แล้วกันว่างานนี้จะเป็นเช่นไร เรามาดูข่าวต่อมากันดีกว่าครับ หก ปีติดเลยเหรอเนี่ย บีจีปทุมเปิดบ้านขย่ำราชบุรี โดยศึกฟุตบอลไทยลีกหนึ่งในรายการ สองพันยี่สิบเอ็ด นัดที่สอง เกมที่ทาง บีจีปทุม เปิดสนามลีโอสเตเดียมย่านปทุมธานีเอาชนะราชบุรีมิตรผล เอฟ ซี ไป สองต่อศูนย์ ทำให้ทางเดือรับบิดเก็บไป สาม แต้มขยับขึ้นมาเป็นจ่าฝูงชั่วคราวหลังลงสนามไป สอง เกมมี สี่ แต้มจากผลงานบุกเสมอชลบุรี เอฟ ซี หนึ่งต่อหนึ่ง และก็เอาชนะราชบุรีมิตรผล เอฟ ซี ไป สองต่อศูนย์ โดยสถิติน่าสนใจในการพบกันของทั้งสองทีมบนเวทีไทยลีกราชมังกรราชบุรีมิตรผล เอฟ ซี บุกไปพ่าย บีจีปทุมในบ้านอย่างต่อเนื่อง หก ปีติดต่อกันและตลอดการออกมาเยือนรังเดอะแรบบิท แปด เกมในศึกเวทีไทยลีกราชบุรีนั้นแพ้ไปถึง เจ็ด เกมชนะไปเพียงแค่เกมเดียวเท่านั้นในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ซึ่งเกมดังกล่าวก็บุกไปชนะได้ สี่ต่อสอง นั่นเองครับ เป็นแต่ว่างานนี้นะผมทางราชบุรีมิตรผลนะฮะที่เจอกันนัดล่าสุดในวันที่ สิบ กันยายนที่ผ่านมาก็ยังไม่สามารถเอาชนะ บีจีปทุมไปได้ซึ่งงานนี้ก็ต้องรอดูกันต่อไปว่านัดหน้าที่เจอกันอีกครั้งจะเป็นเช่นไรและจะแก้เคล็ดได้ไหมต้องรอลุ้นกัน เรามาดูข่าวต่อมากันดีกว่าครับ สลัดโสดแล้วเจนรบประกาศข่าวดีเตรียมวิวาห์แฟนสาว โดยชัดเจนเลยนะผมเมื่อทางเจ้าเจนเจนรบสำเภาดีกองหน้าจากทาง บีจีปทุมเตรียมสลัดโสดหลังล่าสุดเจ้าตัวนั้นได้ประกาศข่าวดีให้แฟนคลับได้ฮือฮาผ่านอินสตาแกรมว่าเขานั้นกำลังเตรียมตัวว่าเป็นว่าที่เจ้าบ่าวเมื่อแฟนสาวที่คบหากันมานานอย่างทางน้องปุ้มปุ้ยได้ตอบตกลงที่จะแต่งงานด้วย ซึ่งเรื่องราวดังกล่าวนั้นทำให้เพื่อนๆนักเตะรวมไปถึงแฟนบอลร่วมยินดีกับทั้งคู่ถูกเปิดเผยผ่านทาง ไอ จี จันรบสิบนะฮะของกองหน้าไว้จบปีอะไรนี้ โดยเป็นคลิปวิดีโอที่เจนรบใส่แหวนคู่กับทางแฟนสาวคนสวยริมทะเลประกอบแคปชั่น She say yes ซึ่งเจนรบสามภาวดีเคยเล่นกับทาง บี อี ซี เทโรศาสนะหรือโปลิศเทโรในปัจจุบันนี้ ก็จะเป็น เอส จี เมืองทองยูไนเต็ด ตราด เอฟ ซี การท่าเรือ เอฟ ซี และก็อยู่ บี จี ปทุมเมื่อฤดูกาลที่แล้วที่ได้แชมป์ไทยลีกกันอีกด้วย ส่วนในนามทีมชาตินั้นติด ยู สิบเก้า ปี ยู ยี่สิบเอ็ด ปี ยู ยี่สิบสาม ปี ได้แชมป์ซีเกมสองสมัย เมื่อปี สองพันสิบห้า และก็ปี สองพันสิบเจ็ด โอ้โห เป็นว่างานนี้ขอแสดงความยินดีกับทั้งคู่กันด้วยนะครับ ถือว่างานนี้ยกนิ้วโป้งให้เลย และนี่ก็เป็นข่าวมิดไนท์เที่ยงคืนฟุตบอลไทย by National Style ประจำวันที่ สิบเอ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โดยเฉพาะครั้งฟุตบอลไทยครับ